เคยรู้ เห็นไหม ในโลกไม่มีนะของอย่างนี้ มีแต่ในวัด สมัยพุทธกาลแต่ก่อนท่านไม่ได้สอนฆราวาสนะ ธรรมะ ท่านสอนแต่พระ เนี่ย ไม่มีหรอกฆราวาสไม่ได้มีแต่ทำบุญ มีเศรษฐีคนหนึ่งจะตายเท่านั้นหรอก เห็นไหม สารีบุตรว่าไปเทศนาให้ฟัง ก็เลยบอกโอ้นิมนต์พระสารีบุตร เอาของดีๆเก็บไว้ให้เสสงฆ์เนาะบอกไง ทำไมไม่เอามาเปิดเผยให้ญาติโยมฟังล่ะ เห็นไหมตอนท่านจะตายท่านพูดแต่ทำไมไม่บอกให้แต่ก่อนตั้งแต่มีชีวิตท่านบอก เห็นไหม อ่า นั่นแหละจุดเริ่มต้นมาที่ท่านเลยอ่าที่โยมคนนี้อาราธนาให้มาโปรดญาติโยม ต่อไปนี้ให้ให้เทศให้ญาติโยมฟังเด้อ เพราะเขาอยากฟังเหมือนกัน เห็นไหมก็มาถึงพวกเราทุกวันนี้แหละเผยแผ่ธรรมออกมา เพราะจะพูดอะไรในวงวัดใช่ไหมล่ะเอออยู่ในพุทธสงฆ์ไม่ได้ออกไปข้างนอก ท่านก็ไม่ได้ปิดบังหรอกแต่มันไม่ออก พอคนนี้มาอาราธนาให้สอนเท่านั้นท่านก็เปิดเลย ถึงมาถึงลูกเราถึงรุ่นเรา เห็นไหมตายปุ๊บก็บรรลุเลยฟังปุ๊บเข้าใจเลยโอ้ท่านเสียดายน่าจะฟังตั้งนานเห็นไหม นั่นแหละไม่มีใครไปเปิด มีใครเราบอกให้ละมีแต่พระพุทธเจ้านะบอกให้วาง ทางโลกเขามีให้เอาใช่ไหมเออ เกิดมาปุ๊บแม่บอกว่านี่นี่ลูกเด้อนี่พ่อเด้อนี่แม่เด้อทำไมไปสอนกันไม่ยึดกันนี่สมบัติเราให้หาเด้อนะ มีพุทธเจ้าบอกให้ละให้วาง เออ คำว่าละวางไม่ใช่ให้ทิ้งนะ ละวางวางที่ใจ ทิ้งทิ้งที่ใจ ไอเราเข้าใจว่าทิ้งต้องหนีเลย เฟี้ยงทิ้ง ไม่เอา นั่นคือความเข้าใจของเรา มันทิ้งตรงนี้ เห็นไหมเหมือนกับละกิเลส โมโหมาปุ๊บกูไม่เอานั่นแหละ ผลักมันไปนั่นแหละคือทิ้งอย่างนี้ เออทิ้งที่ใจ สมบัติเรามีเราเก็บไว้ สามีภรรยามีมีเอาไว้แต่อย่ายึดมั่นถือมั่น แต่งกันไปแล้วยังไปยึดกันอีกเออ ไม่ต้องยึดเขาก็รู้ <laughs> เออลูกเราอย่างนี้ ลูกไข่ลูกไข่ ไม่ต้องบอกใครเขาก็รู้ว่าลูกเรา นะ ไม่ต้องไปยึดมีแบบปล่อยวาง เห็นไหมหน้าที่ของเราสอนเขาให้มันดีแล้วก็ปล่อยวางเออเราสอนเขาหมดแล้วอย่างหมดแล้วหมดแล้วก็วาง ถ้าไม่หมดก็พยายามสิ่งนี้ดีมาสอนเขา เอามันเต็มที่เท่าที่เรามีแล้วก็วาง นี่ค่อยถูกอันนี้สอนไปด้วยยึดไปด้วย เห็นไหม มีสมบัติก็มีแต่ยึดยึดยึดมีไม่พอยึดในใจอีก ท่านบอกให้มีข้างนอก มีเก็บไว้ข้างนอกเก็บไว้ในธนาคาร แต่ในใจเราปล่อยหมด ไม่เก็บไว้ไม่ค้างคาใจ อยากใช้ก็ไปเบิกออกมา เออเอามันกองไว้ตรงนี้ล่ะ สมบัติพัสถานเออมันก็เป็นของขันธ์นี่แหละ เออจิตอย่าไปยึด เนี่ยแนวทางที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรา เออแต่เราก็ไปยึดทั้งกายทั้งใจ น่ะสองเด้งเออเด้งนอกก็ยึด เด้งในก็ใจไปยึด เห็นไหม อะไรก็ช่างทั้งในไม่ต้องยึดเลย กายก็ไม่ต้องยึดรูปเสียงกลิ่นรสก็ไม่ต้องยึดปล่อยมันหมด ข้างในข้างนอกก็เหมือนเดิม ปกติ เออสมบัติของขันธ์ สมบัติของครอบครัว เก็บไว้ให้ลูกนั่นแหละ สร้างอนาคตไว้ให้เขาเหมือนเดิมหมด แต่เราปล่อยวาง แน่ ทำไปในแค่นี้เรื่อยๆมันจะสบาย วิธีปล่อยวางของของพระของความสอนพระพุทธเจ้า วางให้ถูกปล่อยให้ถูก เห็นไหมเราเข้าใจผิด ปล่อยวางบางคนจะ หนีไปบวชเลยเห็นไหมเออ มันผิดเออสำหรับคนมีบุญมีบุญวิมีบุญวาสนามีมีภาระได้ เขาจัดสรรไว้ให้นะคนมีบุญ ไม่อยากบวชก็ต้องบวชคนมีบุญ คนมีกรรมอยากบวชก็ไม่ได้บวช มันเป็นของมันเอง นั่นแหละเขาจัดสรรไปแล้ว ทำไงก็ไม่รอดธรรมะจัดสรร เหมือนกับพวกเธอทำจัดสรรไปแล้ว ไม่ใช่บังเอิญหรอก นะไม่ได้บังเอิญที่เรามาพบกัน ถ้าบังเอิญปุ๊บมันมาแล้วต่อไปจะไม่มาอยู่ มาครั้งเดียวหายเลย นั่นแหละ จะไม่เข้าใจ แต่ถ้ามาเรื่อยๆปุ๊บ เธอจะรู้เองถ้าเธอเข้าใจมาเรื่อยๆปุ๊บน่ะไม่บังเอิญละ พระพุทธเจ้าไม่มีอะไรบังเอิญในโลกนี้ มีแต่ความจริง เห็นไหมขนาดอาตมาอยู่นู่นอุบลเนาะโยมเป็นคนกรุงเทพหมดใช่ไหมน่ะ มันยังมารู้จักเลย เออ เกิดก็อยู่ที่นู่นทำไมมารู้จักกันล่ะน่ะ ไม่ได้สร้างบุญบารมีมาด้วยกันไม่ได้มานั่งด้วยกันหรอก เออขนาดอยู่ใกล้ๆกันยังไม่มาเลยแถวบ้านอาจารย์เอออยู่ทุกวัน เออเดินผ่านก็ยังไม่สนใจกันเห็นไหม มีแค่สองคนมานั่งฟังธรรม เออทั้งหมู่บ้าน นานๆจะมีสามสี่คน มาก็มาอย่างนั้นแหละ มีเข้าใจแค่สองคนนะตั้งใจจริงๆสอง มาทุกวันพระ นอกนั้นให้มาก็ไม่มา เออ โอ้ยข้าน้อยห่วงหลาน <laughs> ข้าน้อยไม่มีเวลานะไม่รู้ทำอะไร เห็นไหม นั่นมันมีมันมีสิ่ง มันมีสิ่งดึงไว้ไม่ให้เจอเออคนเรากรรมมันหนักถึงขนาดนี้เนาะเห็นไหม จะรอตอนไหนล่ะ อีกหน่อยเขาไปไม่ไหวแล้ว ทั้งทั้งที่ก็ว่างนะคุยกันเล่นอย่างนี้เออบอกว่าไม่มีเวลา เราเปิดโอกาสให้ตลอด นี่ขนาดเปิดประตูรับนะเออข้างในเข้าวัดไม่หลงหนกกันด้วยมาอาตมามองไปเห็น ทางเข้าวัดอาตมาก็ไม่ได้อะไรขวางกั้นเห็นไหมโล่งไปหมดรถสิบล้อยังวิ่งขาเข้าได้ <laughs> เห็นไหมนี่กรรมมันบังเขา เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเขาบอก เห็นไหมสิ่งชั่วๆโอ้ไปดีเห็นไหมเล่นหวยเล่นเบอร์ดิเขาไม่ขายให้โกรธเขานะเออขายไม่หายกูเห็นไหมล่ะ เออแค่กระดาษแผ่นเดียวซื้อไม่อั้นไม่ขอไม่ต่อด้วย นะ <laughs> พอซื้อนั่นซื้อนี่มากินแล้วต่อแล้วต่ออีก <laughs> เออพอกระดาษแผ่นเดียวนะโอ้โหเห็นไหม ตามเขาอยู่ไหนก็ตามไปไปซื้ออยู่ไกลก็โทรไปซื้อเอาสิ ไม่มีก็เซ็นเอาไว้อ่าไหนคน เห็นไหมซื้อมานี่ผิดถูกไหมไม่เคยถูกสักทีนะเห็นไหมแต่ก็ซื้อนะเอาสิกับความคิด มันคิดว่าจะได้ นี้แต่จะได้มันไม่เอาความจริง ถ้าเอาความจริงเราจะรู้เลยเอาสมมติเราลองซื้อสิบครั้งดูสิ เออถ้าถูกสักหกครั้งเอาพ้นหกหกครั้งปุ๊บ พูดแน่ซื้อสิบครั้งนี่ไม่ขาดทุนซื้อเลย นั่นแหละควรซื้อแต่ถ้าซื้อเราขาดทุนอย่าไปซื้อ เอาสิบครั้งล่ะอ้าวภายในสิบครั้งสมมติว่า สิบครั้งสมมติว่าเอาครั้งละร้อยเนาะเออพันหนึ่ง ถ้าเราถูกขึ้นมาพันห้าอย่างนี้เออเอาเลยซื้อเลย ก็มีกำไรแต่ถ้าบวกลบคูณหารเป็นเราขาดทุนเลิกแล้ว แสดงว่าโดนหลอก หลอกตัวเอง กิเลสหลอกเห็นไหมนั่นแหละให้เลิก มีแต่จะถือจะถูกแต่ไม่เคยถูกสักที เห็นไหมไม่ใช่อาตมาไม่เคยซื้อซื้อเหมือนกันครับ ซื้อเหมือนกับพวกโยมไหมล่ะแต่ก่อนซื้อพอสนุก เนอะ ซื้อไม่เคยถูกสักทีแต่ก็สู้กับเขาเห็นไหมพอมาถูกเข้านั้นล่ะเขาก็ไม่จ่าย <laughs> เห็นไหมเออ เออ ถูกครั้งแรก เขาจ่ายประมาณสามสิบบาทร้อย เจ็ดสิบบาทเขาจ่ายสามสิบ เขาบอกเลขดัง
เหมือนจ่ายเหมือนจะจ่ายครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้
เออ
อ๋อ
ไปโดนเลขดังเขาอาจารย์กูไม่ได้ซื้อตามเขากูซื้อฝัน <laughs> เออ ครั้งสองก็ถืออีก จ่ายเท่าไหร่ยี่สิบ แล้วก็ถือมาอีก
โกง
ก็ไม่ถูกอีกถูกอีกก็ไม่จ่ายอีก ตั้งหลายครั้งเอาไปมาไอ้ที่กูเสียไปเท่าไหร่ล่ะ เสียไปไม่ใช่น้อยโอ้ยมึงก็ให้กูน้อยสองครั้งสามครั้งกูจะได้ซื้อต่อ พอเราดูอย่างปุ๊บอ้าวมันไม่ใช่แล้วนี่ แสดงว่า กูขาดทุน ขนาดกูถูกเงินเขายังไม่ให้เลย ตั้งแต่นั้นมา มึงไม่ได้แอมกูหรอก เลิกเลย จะซื้อทีไรมึงซื้อไปมึงก็ไม่ถูกเขาไม่ให้มึงอยู่ดีเออถ้ามึงอยากได้มึงเอาเงินไปให้เขาเลยจบ ไม่ต้องซื้อเอาเงินไปให้แม่เจ้าแม่เลยให้ให้แม่มือเลย มันจะไม่ต้องต้องเสียใจอีกนะ ตั้งแต่นู้นเราไม่เอานะ เออเห็นไหมเออมันหลอกเรา นี่แหละไอ้ที่เราเล่นอยู่ดูมันมันมันถูกบ้างได้บ้างแต่ส่วนมากขาดทุนหมด ไม่มีใครรวยเพราะถูกเลขเล่นหวยหรอกจนหมด พระพุทธเจ้าว่าจะจะจะรวยได้จะทำเพราะเราทำงาน เพราะเรารู้จักคุณค่า ได้มาไวไปหมด เฮ้ยพวกถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นยังไงล่ะ เห็นไหม หมดเลยนะ บางคนบ้านแตกสาแหลกขาดเออ
กลายเป็นหย่าร้างกันทะเลาะกัน
เออไม่มีใครดีสักคน เออบางคนว่ารู้อย่างนี้ไม่ถูกสักว่าเห็นไหมล่ะถูกแล้วก็แยกทางกัน นั่นแหละทุกโลกขลาภ มันมากับทุก โชคลาภมากับทุก เราหาเงินมามันมีความรู้สึกนะโอ้โหมันมีค่ามันเหนื่อยเนี่ย มันจะใช้อะไรมันคิดพิจารณานะ เพราะมันได้มาเพราะความลำบากมันจึงดี นี่เห็นไหมของดีๆมันได้มาเพราะความลำบากทั้งนั้นแหละไอ้ที่ได้ง่ายมามันไปไว เนี่ยอย่าไปอยากได้มันไวหรอก อะไรก็ช่างปฏิบัติธรรมนี่ได้มายากนะ แต่ถ้ายากได้มาเราคุ้มเลย คุ้มเกินคุ้มเลยไม่มีอะไรคุ้มเท่า เงินแทบไม่มีความหมายนะ จะเก็บไข้ได้ป่วยเงินใช้ไม่ได้นะ ได้อยู่ไปหาหมอ โรคมันหายไหมล่ะนะ มันไม่หายนะเออเอาเงินไปซื้อให้โรคหายมันไม่หาย นั่นแหละตอนมามาตัวเปล่า ไปก็ไปตัวเปล่าเลย เห็นไหมกลัวหาย เออตอนมาก็ไม่เห็นมันมีอะไร เห็นไหม กายเหมือนกันตอนมาก็ไม่เห็นอะไรจะเอาอะไรไปนักกันหนาล่ะมาตัวเปล่าก็ต้องไปตัวเปล่าสิ พอเสียพอได้มาก็ไม่อยากเสีย ไม่อยากเสียมันก็ต้องเสียมีใครบ้างขนเงินไปด้วยล่ะเออเห็นไหม ปู่ย่าตายายเราที่ตายไปแล้วน่ะเอาไปได้ไหมล่ะ นั่นแหละท่านก็แสดงให้เห็นว่ากูหามาตลอดทั้งชีวิตแล้วกูยังเอาไปไม่ได้ ต่อไปก็พวกมึงก็เป็นเหมือนกูนี่แหละ ท่านชี้เห็นแต่เราไม่ดู เราก็รีบไขว่คว้าหากันแทบเป็นแทบตายสุดท้ายเอาไปไม่ได้สักอย่าง ลืมลืมปฏิบัติธรรมลืมทำบุญทำทานกัน ทำบุญทำทานก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินก็ได้เด้อ ทำได้ทุกวัน แค่ดูเหมือนกับอาจารย์นะดูลมหายใจก็ได้บุญ ดูอารมณ์ดูความรู้สึกดูความนึกคิดตัวเองนี่เหรอมหาบุญเด้อ มากกว่าเธอเอาเงินเอาทองมาทำงาน มาซื้อวัดให้อาจารย์อีก เธอขายสมบัติเธอมาซื้อวัดให้อาจารย์ก็ไม่ได้บุญเท่านี้นะ เธอจะได้บุญไหมล่ะเธอไปทำทุกวันโอ้โหบุญได้ทุกวัน เริ่มเทิมเลย ง่าย แค่ดูอารมณ์ดูความรู้สึกตัวเอง ดูความรักความโลภโกรธหลงดูความโมโหโทโสในตัวของตัวเองดูความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละมหาบุญ ดูได้ทั้งวันเธอก็ได้ทั้งวันแค่ท่านบอกแค่ดูแค่นิดเดียวนะ ดูเท่าไก่กระพือปีก เออ <coughs> รู้นะ รู้ว่าลมเข้าลมออกแค่นี้นะแค่นั้นนะได้ ได้บุญมหาศาล แต่นี่เธอดูทั้งวันนะมันจะได้แค่ไหนล่ะ ไม่เสียเงินเลยนะ ได้ทั้งบุญได้ทั้งมรรคผลนิพพาน เออง่ายขนาดนี้ยังไม่มีใครทำเนาะ <laughs> บอกว่าอยากได้บุญ แต่ไม่ทำ มันมีทั้งง่ายทั้งยาก มีทั้งเสียเงินแบบไม่เสียเงินแต่ส่วนมากก็มักวิ่งไปเสียเงินกันทั้งนั้นเออ ทั้งทั้งที่มันยาก แบบนี้ง่ายกว่า เออ เห็นไหมถูบ้านถูบ้านก็ได้บุญ <laughs> ซักผ้าก็ได้บุญ <laughs> โอ้จะเอาอะไรกันนักกันหนาเนาะเอออยู่กับเราทุกวัน สร้างมันสิ สร้างบุญให้ตัวเองบุญตัวนี้จะมาหนุนนำทางปัญญาไปให้สู่มรรคผลนิพพาน บุญดีนะมันได้หนุนนำสติปัญญาสมาธิให้สูงขึ้นเหมือนกับลูกโป่งนี่แหละ เป่าเป่าไปปุ๊บมันก็จะดันดันลอยดันลอยขึ้นลอยขึ้นให้ไวขึ้น ท่านว่าทานศีลภาวนา เป็นทั้งขั้นนะ ทานศีลภาวนา เออเราก็ ทานก็คือ สละออก ไม่ได้ให้เขานะเออหัดสละออกเรามาสละอะไรสละอารมณ์ สละความรู้สึกสละความนึกคิด นี่สละออกไป นั่นแหละคือการให้ทาน ทานมันไปซะ ความโกรธรักโลภโกรธหลงทานมันไปซะนั่นแหละ ทานอยู่ทุกวันมันมาทุกวันเราก็ทานมันไป สติปัญญาสมาธิเรามีอยู่ในตัวเราเอามาใช้แค่นั้นแหละ มันครบไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปฝึก มีครบแล้วเอามาใช้ทีนี้เออให้ไปเป็นมาตรฐาน มันง่าย นะ อ่ะพอ <laughs> เออ